ไป
โอ๊ย
ให้น้องหน่อยเอากลับ
อันเล็กๆอันเล็กๆอันเล็ก
เอาอันนี้
ๆเออ
แม่คะแม่แม่
เอาดิอ่ะ เอา
เอาไปซื้อมา
อ่า อ่า อ่า
หน่อย
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยอันนี้อันน้อย ให้แกะ
ป๊าป๊าเอาย่าหนึ่ง
อ่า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 
นี่
อืม เอา
เอาเบอร์ปล่อยเลยเหรอ
ใช่
หนึ่ง
สวัสดีสองสาม
อ้าว
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับบาร์เบอร์
ครับ ไปเมืองไปเมืองนครไปไป
ไปร้านอะไรนะ ไปร้านฟาร์มฮักที่จังหวัดอะไร
ที่จังหวัดนครพนม
หว่า
สกลนคร จังหวัดสกลนครครับ
สกล
ตอนนี้เราอยู่กันที่
มั่วแล้วครับ
สกลนคร
เออเราอยู่กันที่จังหวัดนครพนม
เย้
เรากำลังจะเดินทาง
บ้านเราอยู่นครพนม ตอนนี้เราก็เราก็เดินทางไปที่สกลนครนะครับ เดี๋ยวนี้จะไปร้านฟาร์มฮัก เพราะว่าเห็นว่าเขาบอกว่า ร้านฟาร์มฮักเนี่ย มันมีแกะมีสัตว์ให้ดูด้วยอ่าป้าก็เลยจะพาบาร์เบอร์เนี่ยไปดูว่า ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าป้าก็ไม่เคยไป
แม่บเบอร์กล้าไปเลี้ยงแกะนะ
อะไรนะ
แม่กล้าเลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอจริงอะ
โอเค
จริง
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
ได้เลยเดี๋ยวตอนนี้เดินทางไปก่อน ตอนนี้ขับรถก่อน น้องก็หลับแล้ว ดูดิน้องทิกเกอร์มาด้วยนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
น้องหลับ
คนเขา คอ
น้องคนก็คอกเลยอ่าได้เวลาบาร์เบอร์กินนมนะ
คอก็
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคร
พักร่างกายก่อน พักร่างักายก่อน
บ
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอที่ร้านฟาร์มฮักเลย
เดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ ดูไม่ดูวัวเต้
มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ละ อยู่บนถนนสี่เลนจะมีบัวอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่ดิไม่ใช่ได้ไงอ่ะ
ใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วร้านฟาร์มฮักอ่ะ
แต่ไม่น่าจะเห็นแล้วนะ
โอ้ แล้วก็น่าจะเห็นแล้วเหรอ
เฮ้ยวัว
โอเค อันนี้ใช่
ฟาร์มฮักนี่อยู่ที่จังหวัดอะไร ไม่ใช่ จังหวัดอะไร เรามาเที่ยวจังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดอะไรก็ได้
สกลนคร
สกลนคร
อ่า จังหวัดสกลนคร เราอยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดสกลนคร
ไม่ใช่ บ้านเราอยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดพนม
อ่า แล้วเรามาเที่ยวที่ไหน
ฟาร์มฮัก
จังหวัดอะไร
จังหวัด จังหวัดสกล
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลสนค
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆนะ บอกเพื่อนๆครับ เดี๋ยวบาร์เบอร์พาพาไปเจอที่สกลนครนะครับ
ร ครับ ครับ
อ่า
มันจึงทันเก่านะครับ
อ่า
ครับไปเลยครับ
เก่งมากเก่งมาก
ไปเลย
เวอร์มันเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ฝนจะตกไหมเนี่ย
ไม่ถูกหรอก
เอ้ยจริงๆเหรอ
ตกป่ะ เฮ้ยจะตกแล้วก็ต้องกลับบ้านนี่ไม่ได้เที่ยวแล้วล่ะ
อ้าว
เอ๊ะ
ถ้าฝนตกก็อดเลยนะ
จะไป ฝนยังไม่ตกเลย
มันจะตกแล้วเนี่ยแม่ว่า
เอ้ยไม่มันยังไม่ตก
อ๋อนี่ไงอำเภอ
โอ้นี่ไงใกล้จะถึงแล้วอะ
อำเภอเต่างอยเลี้ยวซ้าย
เออ เอ๊ะ
เออสกลนครตรงไป
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
อุดรก็ตรงไปเหมือนกัน
เอออุดรก็
เย้
มาทางนี้เลย
ตรงไป
ว้าว
อ๋อ อำเภอเต่างอยไปกี่กิโลไม่รู้เดี๋ยวหลังพาไปดูเต่างอยตัวใหญ่มาเบอร์
เหรอ
วัดถ้ำผาเด่นเนี่ยเหรอ
เออ ทำผาแดด
ไหนอ่ะ
ผาเด่น
วัดวัดไหนอ่ะ
พี่ว่าพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหน
นู่นไกลมาก
ที่ไหนคะ
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดอะไรนะ
ทำไม่ได้เนี่ย
เอ้า
สกลนคร
สกลนคร
เออ
สกลนครครับผม
ครับ
พี่เบอร์ร้องเพลงไงนะบ้านอะไรนะ ไอ้นะ
ว่าที่สกลดานาแวว
เอ้ยเพลงใครเนาะ
ว่าเพลงงานไง
อ๋อเหรอ
ที่ย่าเปิดได้เบอร์ดูอ่ะ
อ๋อเหรอเขาร้องว่าไงนะ
ว่าที่สกลดานาแวว
อ๋อเหรอ เพลงเพราะมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคก็จะถึงร้านหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วว่าเบอร์เห็นร้านหรือยังคะ
ยังไหนอ่ะ บ้านไหน
อ๋อ
ชิดซ้ายได้สิ
เฮ้ยตรงนี้มันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ไหนว้าว
นี่ไง อ๋อนี่ไงแม่นี่ไงนี่ไง้สเต็กเฮาส์
โอ
โคนยางคำเว้ย
อ๋อ
เข้าไปเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะว่าต้องต้องมาลองมาลองกินดูนะ
เข้า
ไม่ไม่เดี๋ยวเราเลยหรือยัง
ฮะ
มันอยู่ตรงฝั่งเดียวกันหรือเปล่า
อ้าว เดี๋ยวดูแผนที่ต้อง
ก็บาเบอร์บอกว่าให้เลี้ยวเข้าไปเลย
นี่ จี พี เอสต้องเข้าแล้วเนี่ย
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ดู จี พี เอส ก่อนแป๊บนึง
นี่ไง
อืม อ๋อนี่ไงเป็นแบบ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
เห็นแล้ว
เห็นอะไร
สถานที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงโคขุน
ว้าว ว้าวที่นี่ก็จะเป็นแบบเมืองโคขุนเลยเอาน้องตื่นแล้วครับ
อ้าว no
น้องตื่นแล้วน้องตื่นแล้ว น้องบาร์เบอร์ action
ครับสวัสดีครับ
ครับ เออตอนนี้นี่
มาถึงแล้วค่ะ
เบอร์ครับ ตอนนี้เราถึงที่ร้านแล้วฟาร์มฮัก
ข้างหน้ามีอะไรนะเมื่อกี้เราเห็นข้างหน้ามีอะไร
เฮ้ยข้างนี้ป้ายฟาร์มฮัก Coffee ข้างหน้าก็มีวัวด้วยอ่ะบาร์เบอร์
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้อะบน
เนี่ยตรงนี้เขามีวัวด้วยนะ
ทิกเกอร์คะใส่รองเท้าก่อนลูกมานั่ง
แต่ว่า
เดี๋ยวเรา
ใส่รองเท้า
บอกว่า
จะใส่รองเท้าก่อนแล้วก็ลองไปดูบรรยากาศที่ร้านเขาโอเคไหม
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงเนาะร้านอาหารนี้
ครับ
บเบอร์หิวแล้วใช่ไหม
อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้พี่เบอร์มาเที่ยวสกลนคร
เย
เย้โอเคเดี๋ยวไป้ดูนะ
แล้วที่นี่มีอาปาก้าไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันปาก็ไม่เคยมาแต่ว่าที่นี่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า
อาปาก้าเลยเหรอ
จะกินข้าวก่อนดีไหมหรือว่าจะยังไงดี
กินข้าวก่อนดีกว่าแม่หิว จะได้เติมพลังก่อน
กินข้าวก่อนเหรอ เติมพลังก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอเคโอเคได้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 
ครับ
โอเคเนี่ยพี่ทิกก็ใส่รองเท้าอยู่นะครับ ทิกใส่รองเท้าด้วยนะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าตอนนี้เราถึงที่ร้านฟาร์มฮักแล้ว แม่ตักก็หารองเท้าอยู่ อ่านี่ครับเพื่อนๆครับฟาร์มฮัก เป็นไงครับบรรยากาศ นี่ welcome to ฟาร์มฮัก อ่า ตรงนี้ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับถนนใหญ่เลยเข้ามาได้เลยครับง่ายๆที่ร้านนี้
นี่กรรไกรตัดอ่ะ
อ่า ยังไง อ่าเบิร์ดครับจับแม่ไว้ก่อนเร็วๆรถถอยแล้วลูกระวังครับ อ่า เดี๋ยวไปกินตรงนู้นครับก็มีร้านเนื้อมีของฝากมี เออเขาเรียกอะไรส้มตีนโคขุนเหรอ เออ อ่ะไป เนื้อกระทะร้อนเหรอ
เนี่ย
โอ้โหดูดิ นี่ไงนี่ไง กระทะร้อน อร่อยนะครับพี่เบิร์ดครับเนื้อกระทะร้อนอร่อยไหมครับ นี่
ว้า
ครับ
จานมันเหมือนมันเหมือนเรือ
เฮ้ยอันนี้มันของดิบ
มันเหมือนเรือ
นี่ไงก้อยเนื้อมันของดิบ
ป๊าป๊าเนี่ยมันเหมือนเรือเลย
อืม ไม่ได้
แม่บอกให้หน่อยครับ
อ่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้พี่เบอร์เติมพลังก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่เบอร์เติมพลังก่อนนะครับไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอ่าข้าวเหนียวพี่ทิกเกอร์ก็กินข้าวเหนียวครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูแกะเนาะ เติมพลังก่อนเนาะ โอเค
อ่ะดูกินของของฟันลิ้นฟ้า
อ่า
อ่ะกินของเป็น
ให้พี่โฟ
ไหนโชว์ดิโชว์เพื่อนๆดิ
ไฟโอ้โชว์
สก็กิน
เป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
เป็นไงครับ
อร่อยเลย
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค เยี่ยมครับเติมพลังก่อน
พี่กินอะไรครับพี่ก็กินเฟรนช์ฟรายเหรอ
เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูแกะ ที่กินอะไร ที่กินอะไร
ในมือแบบไอ้
ข้าวเหนียวบ่
กินเฟรนช์ฟรายเหมือนกัน
อ๋อ อืมกินน้ำไปนะเอาน้ำให้ลูกกินด้วยนะ โอเคเติมพลังก่อนนะครับ โอ้โห สุดยอด นั่นน่ะ เอาครับพี่บาเบอร์กินอาหารเสร็จแล้ว โอ้โห นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
เป็นลูกแกะ
ไปดูแกะเหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นมาแกะ
อยู่ไหนอะ
ว้าว
นั่นแกะ
หืม
แกะแกะ
เอ้ยไปไปไปเดินไปดูดิไปเดินไปดูดิไปเร็วเร็วเร็ว
แกะ
ทิกเกอร์ตัวอะไรครับลูก ตัวอะไรครับ
เออ
เฮ้ยแกะออกมา ชื่อปลา
ระวังระวังระวังตกน้ำนะระวังมดแดงนะเห็นมดแดงป่ะตรงมืออ่ะมันจะกัดเอาอ่ะ เร็วๆมานี่เร็วๆไปดูแกะก่อนเร็วๆ
ปาต้องช่วยยกแล้วล่ะ
นี่ยากแกะ
เร็วๆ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 เร็ว
นี่เขาไม่ยากแกะ
อ่าเดี๋ยวป้ายกเดี๋ยวป้ายกมันเป็นทางลาดชันเดี๋ยวป้ายกน้องก่อนน้องนั่งรถเข็นไป อึ๊บ
เบิร์ดค่อยๆเดิน
เก็บ ตามมา
โอ้โห
อุ้ย ทิกเกอร์
เฮ้ยมาใกล้ๆแล้ว
มาหา
โอ้มาหาเบอร์เลยอะเอาไม่ไปใกล้มันนะ ไปจับหัวมันดิลองจับหัวมันดิ
นี่เราไปดูย่าก่อน
ทิกอยากลงมาดิ
เออ
นี่ไงอาหารแกะ
แม่ไปดูย่าแกะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงอาหารแกะ
อ่ะเอาตังไปซื้อไปไปซื้อ
อ่ะเวอร์ตังไปซื้อ ยี่สิบบาทเออไป
ไปไปซื้อยาแกะหน่อยครับ
นี่ เออ
บอกพี่เขาสิ
ไหนบอกพี่เขาดิ เอาอะไร
เอายาแกะครับ
เออมา นี่เด็กถือไม่ได้หรอกมาเดี๋ยวป้าถือให้ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยเร็ว
คุณคะ
เออ โอ้นี่ย่ามาแล้ว นี่เดี๋ยวดูที่แกะจะกินเปล่า
ไปตรงนู้นดีกว่ามั้ยไปตรงนู้นดิ
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเราย่าไปล่อมันดีกว่านี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ยมันเดินตามบาร์เบอร์แล้วอะบาร์เบอร์ถือยาไปเลย
นี่ไงนี่ไงมานี่เร็ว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 ดูดิ
ให้บาร์เบอร์ถือยาไป
อันนะอันนะ
ป้าป้อนเดินหน่อยดิ
อันนะอันนะมันอยากกินเราล่อมันไง
ป้าป้อนเดินหน่อยป้าป้าให้เบอร์ให้เบอร์ป้อนเอง
ป้าให้เบอร์ถือ บาร์เบอร์ถือบาร์เบอร์ถือบาร์เบอร์ถือ
อ่ะถืออันนึงดึงไปอันนึง
ถือไปเลย
อ่าดึงไปอันนึงดึงไม่ได้แรงๆ
นี่
ไหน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 
เออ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 
อ่ะไป นี่ไงเบอร์
ก็ยืนเฉยๆยืนเฉยๆเดี๋ยวมันกินของมันเอง นั่นไงนั่นไงมันกินแล้วนั่นไง
อ้าวทำไมไม่ถือไว้อ่ะ เอ้ยพี่
นั่นไงเออถือไว้ถือไว้ถือไว้นั่นมันกินของมันเอง
บาร์เบอร์ไปทางนู้นเดี๋ยวมันจับงับมือเนาะ ไม่ บาร์เบอร์ให้ดิ บาร์เบอร์ให้แกะดิ
เฮ้ยมากินอะไรของป้าเนี่ย เออเอาเข็นไปเข็นไปเข็นไปดูดิ เออนะนะ
อุ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้วบาร์เบอร์ไปใกล้ๆสิ
มาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้ว เบิร์ดเดินไปใกล้ๆดิ เดินไปใกล้ๆดิ
กินไปเลย
เอาแย่งไปเลยเหรอ
แม่ว่ากลับรอด
เออ กล้าป้อนไหม
ไม่ของคุณนุ่ม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะป้าจับ
แม่เอาอีก
ไปทางนั้น
แม่ว่าจะป้อนแม่แกะอีกครับแม่
เออนี่ไงนี่ไง หลายตัวเลยหลายตัวเลยเห็นไหม
แม่ สิ
เออเออไป
ไปสิ
มานี่มาแม่เข็น ไป
ไป
เจ๊
เอาให้
เย้
บาร์เบอร์ไป ไหนดูสิ ไหนดู
โหหลายตัวเลย
โอ้โหนี่มันเดินตามพริกมาด้วยนะ
โห
มันเดินตามพริกมาด้วยนะ
ดีก็ป้อนมันป้อนไม่
เยอะเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เยอะเลยนะเนี่ย อาเบอร์มาอยู่ข้างหน้า
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนู่นน่ะ
อาเบอร์เดินมาอยู่ข้างหน้าป้าเดี๋ยวป้ามองไม่เห็นไปเร็วๆเดินไปข้างหน้า
เอาเดี๋ยวเอาบาร์เบอร์เอาไปสิ
อ่ะเอาไปอันนึง
อันไหนอ่ะ
เออไหนก็ได้อ่ะ
นั่นแหละดึงไปเลย
เอาไปอันนึงเด่นเร็วๆ
ป้าก็ถือ
เออ
ขอบคุณครับ
เออเอาไปให้ตัวไหนก็ได้โอ้โหดูมันมองดิ
ไปให้แกะ
เอาปะแกะ ดิน นี่เวลามันกัดนี่ไม่ปลาหมู
โอ้ยใช่เหรอ
เออ
ใช่
อ่าบาร์เบอร์มาป้อนมัน จะเราจะเดินไปสุดนู่นเลยไหมเนี่ย เดินไปสุดนู่นไหมไปดูดิมันเป็นอะไรไปไหม ฮะ นี่
แม่บอกป๊าป๊า
บ๊ายบาย
เอาไม้เบอร์
อ่า
เออชอบ
อ่าวิธีก็ชอบนะครับอ่ะหนึ่งอันบาร์เบอร์เอาไป
ไหนอ่ะ
อันหนึ่ง
นี่เหรอ
เออถือไป เออนั่นแหละไปดูดิไปให้มัน ไปให้มันใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเดินไปดิ
ไหนมามาเอามาให้ทิกบ้างสิ
เดินไปใกล้ๆ
ไปใกล้ๆอีกดิ
เออนั่นแหละ
มันจะไปโยนทำไมอ่ะ
อ้าวไปโยนมันทำไมล่ะ อ่ะแม่หยิบให้มันกินดีๆดิเออ
เมื่อไม่โยนดิ
มันกินไม่เถอะ
ก็เราก็ให้มันดีๆไม่โยน
นั่น นั่นนั่น
มันกินไม่เถอะ
น่ะ เออทิกเกอร์ก็ชอบ
แม่ตัวนี้มาอีกตัวนึงแล้ว
นี่มาอีกตัวนึงแล้วนี่
โหมันมาใกล้ทิกเลยอะ
<laughs> บอกว่าจะกลัวทำไม
แม่ค่ะป๊าป๊าเอาเอามาให้ว่าอีกอันนึง
ร่มมาเป็นร่มๆ
แม่เวลาเดียวมันเดียวมันกัดมือเราเราไม่ก็ปล่อยนะ
เออนี่ไง
เออ
เออเราก็อย่าให้มันกัดมือเราดิ
แม่ตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะ มาย่ามา
อ่ะ ถือไป
โอ๊ย
<laughs>
เฮียจะมาตามมา
เออ
เอามา
อ่ะหนึ่งอัน
เอาบาเบอร์มันฉี่แล้ว
เฮ้ยมาฉี่อะไรใกล้ๆฉันเนี่ยโอ้โหถึงว่าอะไรเปียกๆโธ่ มาฉี่อะไรใส่ฉันเนี่ยเอ้า
เอาให้น้องหน่อยเอากลับ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เจ้านี่ฉี่แตกอีกโอ้โหเอาไปเดินเดินเดินไปเดินไปเดินไป
ไม่โดนหน้าแม่ อาทิกเกอร์ให้อาทิกเกอร์อาทิกเกอร์ให้
ป๊าป๊าบอลเอาอันนี้มา
อ่ะ
ทิกเกอร์ให้อีก
อันเล็กๆอันเล็กๆอันเล็กๆเอา
เอาอันนี้
ปล่อยเลยลูกพลิกปล่อยเลยครับเดี๋ยวมันบาด
อันเล็กๆดิ เอออ่ะอ่ะระวังระวัง
โอเคไปอีกไปอีก
เจ๊เจ๊อ่ะเอา
อ่าให้โชว์นี่โชว์น้องนี่เดินไปใกล้ๆอีกเข้าไปใกล้ๆอีก
แต่ว่าเดินเข้าไปใกล้ๆดิ
เข้าไปใกล้ๆอีก
โอเคปล่อย
บาเบอร์ถ้าเกิดมันดึงบาเบอร์ก็ปล่อยมือเลยนะเดี๋ยวมันบาด
ครับ
โอ้โหมันหิวมากเลยเนี่ย
มือนะ
ไอ้เจ้านี่เนี่ยตัวแสบเลยมันเยี่ยวใส่ป้าเนี่ย
มันจะบาดมือไหม
นั่นนั่น <laughs> ทิกชอบไหม
แม่คะแม่แม่เอาเอาย่าอีกอันนึงเอามาให้เบอร์หน่อย
เออ
ไปเลยไปเลยไป
เออ
ย่าย่าย่า เอามา
อ่ะอ่ะ
ป๊าเอานั้นให้เบอร์หน่อย
อันไหนเอาดิอ่ะ
เนี่ย
เอาดิอ่ะ โอเค
เอาไป
เออให้นี่เหรอ นี่ จอมแสบ มันเยี่ยวใส่ป้าโอ้โหดูสิน่ะ
แต่บุ้ไม่กลัวมัน
อ่ะให้ลูกหน่อยให้ลูกหน่อย อ่าทิกขอทิกขออันนึง
ป๊าป๊า
อ่ะทิกอ่าทิกป้อนเลยป้อนเลย
เอาอันนี้เบอร์หน่อย ป๊าป๊าเอาอันนี้เบอร์หน่อยเนี่ยย่าเอาไปซื้อมา
อ่า อ่า
ถือไหมลูกถือไหม
อ่าดูดูมันกินไม่โดนสักทีน่ะ จับมือลูกนี้ อุ้ย
โอ้ย
เอาไว้
ไหนดูดิเจ็บป่ะเจ็บมือไหมไม่เจ็บหรอกทิกชอบ
มันดึงแรงเลยอะ
มา
แม่ป๊าป๊าเอาย่าอันนี้หน่อย
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยอันนี้อันน้อย
เอาดิอ่ะ
เอาอันไหน
อันไหนก็ได้หยิบไปดิอ่ะไปให้มันไป
เอาอันนี้ เอาอัน เอาอัน
ทิกเกอร์ปล่อยให้มันสิลูก
ที่มันค่ะ
เออนั่นนั่นนั่น
เอาอันนี้
ไปไปเลยไปไปไปให้แกะ
อ่ะไป
เออดิ เออนั่นนั่นนั่น โอ
นี่
้
เอาอีกเหรอเอาอีกอ่ะเอาอีก
อ่ะเดี๋ยวเราป้อนตรงจุดนี้เราป้อนเลยแล้วเดี๋ยวพาเดินเที่ยวดูที่มันมีอะไรบ้างที่นี่
โหดูดิถึงตีนเลยอ่ะ
อ่ะแบ่งกันแบ่งกันให้น้องอันหนึ่งให้พี่
เนี่ยอันนี้อันนี้
อ่ะบับเบิ้ลอันนี้ อ่ะน้องอันนี้ อ่ะน้องครับ
อ่า โอ้โหมันกินเร็วมากเลยในมือทิกอะ
ดึงเองอ่ะ
เฮ้ย <laughs> มันดึงไปเลยอะ โอ้โหสงสัยมันหิวมากเลยนะ
ป๊าป๊าเอาย่าหน่อย
อ่ะ
เอาย่าอันนี้
เอออ่ะ ถือดีๆนะเดินไปให้มัน
อุ้ย
เฮ้ย
ไหนให้ตัวไหนอ่ะ
เดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ๆ
ให้ตัวนี้ ดึงไปเลยอ่ะ
<laughs>
นี่
อีกอีกอีกเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยเอาเอาเอา
เออ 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 อ่ะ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 เอายายทิ้งหน่อยเอาตรงนี้แหละป้อนให้หมดไปเลยจุดนี้แหละ
แม่ไม่จะเอาอันนี้
เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในดิ
บ้าจะเอาอันนี้
เออเร็วๆเร็วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็ว
เพราะว่าไปใกล้ๆ
เร็ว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 ยื่นไปใกล้ๆดิใกล้ๆมันดิโอ้โหมันดึงแรงมันนะมันหิวนะ
นี่นี่ พูดดิ
เออ อืม เอาเอาอีกเอาอีกเอา
ป๊าป๊าด้วย
เอาแม่ให้ทิ้งหน่อย
ป๊าป๊าเดี๋ยวเบอร์ดึงอันนี้
เอออ่ะอ่ะ
ไหนให้ตัวไหน
ให้ตัว
โอ
โอ้โห
้
มา
โอ
เอาทิ้งให้ตัวไหน
้
ทิ้งให้ตัวไหน
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดึงแรงนะทิ้ง
ทิกไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะ เอาเบอร์ปล่อยเลยเหรอ
ใช่เวลามันกัดมือมา
โอ้โห
ใช่ถ้าเกิดเวลามันมันกัดแต่ต้องปล่อยนะครับเดี๋ยวเจ็บมือ
เอออย่าไปให้ทิกใกล้มากนะเอาแค่เธอช่วยจับนะเดี๋ยวมันกระชากมือจะเจ็บนะ
อืม
ระวังนะเด็กๆอ่ะ คอยจับมือลูกด้วยมันไม่ยอมปล่อยทิกอ่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวมันเจ็บแขน เอาพี่เบิร์ดทำอะไรครับเนี่ย
นั่งรถ
โอ้โหขับรถจี๊ปเหรอครับ
ใช่
โอ้โหดูดิ โอ้โห เอาขับให้เพื่อนๆดูหน่อยสิบาร์เบอร์ขับได้ด้วยเหรอ
มันมีบ่อบัว
แหน่
โอ้โหอ้าว นี่จะขับไปไหนครับเนี่ย
แห้ง
ไปดีไปกรุงเทพครับ
ไม่มันเป็นแบบ
โอ้ไปกรุงเทพเหรอ
ฟาร์มแกะ
นี่โอ้โห เยี่ยม
เร็ว
อ้าวจะลงแล้วเหรอระวัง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  เออ ไปดูสิอ๋อด้านหลังก็เป็นบ่อบัวด้วย
ไม่เสีย เออเป็นหน้าก็เมื่อกี้กินข้าวกันแล้ว แล้วก็พามาดู
อ๋อ นี่ด้านหลังเป็นบ่อบัวบาเบอร์อ่าเดินระวังนะระวังนะบาเบอร์มีช้างด้วยนะช้างตัวใหญ่อะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้
นู่นไงเห็นเปล่าช้างกองฟางอะไปดูดิ
ร้อยห้าสิบ
นู่นไง
อืมแต่มันก็มีไม่ได้กี่ชิ้นแต่ก็เนื้อแกะตุ๋นก็ไอ้นี่อยู่นะนุ่มนุ่ม
ระวังรอปลาด้วย โหตรงนี้มุมอะไรครับเนี่ยเล่นชิงช้าเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยจี๊ดเฮ้ยจี๊ดคนนี้
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่เอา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 อันตรายลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมา เร็วๆแม่จะไปดูช้างแล้วนะ
ไม่กล้า
เอาลงมาเร็วๆนั่นไปดูช้างได้ไปดูช้างได้
ไม่กล้า
โอ้โห
ไปปล่อยเงินให้ไปเลยวิ่งไป
นักจับไม่ทันนะเว้ย โอ้โห ดูครับเป็นไงครับ เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยขึ้นระวังนะขึ้นระวังนะ ระวัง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 จับดีๆจับดีๆ นั่นไงนั่นไง โอ้โห เฮ้ยเบอร์รุขี่รถ เอ ที วี เหรอ โคตรเท่อะ อ่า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  แหมนี่ โอ้โห โคตรเท่เลยขี่รถ เอ ที วี อ่านี่ครับ
ป๊าป๊าป๊าดูก็ใส่เกียร์ดิ
ที่นี่ก็ร้านฟาร์มฮักครับฝากไว้ด้วยนะครับโอเคไหมบาร์เบอร์ โอเคไหมบาร์เบอร์สำหรับคลิปนี้ร้านฟาร์มฮักชอบไหมครับ
ชอบ
สนุกไหม
สนุก
ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเด็กๆเริ่มหิวน้ำแล้วเดี๋ยวไปหาน้ำกินกันก่อนเนาะ
หรือว่าขอ
ไปเดี๋ยวเรากลับธาตุพนมกัน
หรือว่าจะขึ้นรถคันนี้
ระวังนะลงดีๆนะลงดีๆนะ
เออ ระวังนะระวังนะอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะมา
ขึ้นคันไหนครับ
คันเล็ก
มาบอกเพื่อนกันเร็ว
ขึ้นคันเล็กป่ะป่ะป่ะ
เร็วบอกเพื่อนกันเร็ว เฮ้ยคันเล็กมันจะพังแล้วมั้งนะป้าว่า
ยัง
ขึ้นได้ขึ้นได้
ฮะ
โอ้โหยังเท่
โอ้โหโคตรเท่เลยโอ้โห อ้อนหนอ นี่ อ้าวฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ยังไง
พี่เบอร์น้องทิกเกอร์ลาไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนกันเร็ว
บอกเพื่อนๆกันเร็ว
นี่บ๊ายบายเพื่อนก่อน
เออปิดคลิปกันเร็ว
บ๊ายบาย
เร็วๆเออฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากอะไรนะ
ฝากติดตามแม่ป้าเฟรดี้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เออโอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับฝากด้วยครับ
เน่